เวลานี้ เขามีความในใจอะไรจะบอกกับคุณ คนคนนั้นคนที่มีประเด็นด้วยกันกับคุณ เขามีความในใจอะไรจะบอกกับคุณ เรามาดูพลังงานโดยรวมเป็นดวงเรนดอมนะ เขาคนนั้นอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขามีความในใจอะไรจะบอกกับคุณ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาจะมาบอกอะไรกับคุณ คนคนนี้มีอะไรจะมาบอกคุณ คนที่มีประเด็นต่อกัน เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เขามีอะไรจะบอกคุณคนคนนี้5 ใบนะ คนคนนี้มีอะไรจะมาบอกกับคุณ คนที่มีประเด็นต่อกัน เขาอยากจะบอกอะไรเวลานี้กับคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเวลานี้เขาคิดมากคิดเยอะ คุณคนที่ตรงไปตรงมา justice คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆนะ เขาอยากจะบอกกับคุณ เขายังรู้สึกดีกับคุณนะ คนคนนี้ คนทางไกลคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนคนนี้เขายังรู้สึกดีกับคุณนะ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เหมือนเขาจะมีการเดินทางนะ คนคนนี้ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณนะ คนทางไกลคนนี้ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขายังรักคุณ เขายังคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาหาคุณ เขายังอยากจะบอกมารักคุณ เขาคิดถึงคุณ สองถ้วยกรกฎพิจิกมีน ถูกอับครับ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาบอกว่าเขายังรักคุณ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุน้ำ คนคนนี้ของคุณ เขาเวลานี้ไปโฟกัสที่การงานของเขา เพื่องานเพื่อเงินของเขา เพื่ออนาคตของเขา ชาวธาตุดินประสบกรรมกร เขาไปโฟกัสที่การงานของเขาเวลานี้คนคนนี้ เพื่อที่จะมาหาคุณ เพื่อที่จะมาสร้างความรักกับคุณ คนคนนี้มีความที่ เขาจะกลับมาหาคุณจริงๆ คนคนนี้ คนคนนี้เขาจะคืนหาคุณ เขายังรู้สึกดีกับคุณ คนคนนี้ หกถ้วยกรกฎพิจิกมีน เขาอยากจะบอกว่าเขายังรักคุณ เขาอยากจะมาหาคุณ คนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากๆ คนคนนี้ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่อยู่ได้ตัวเอง strength คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ เขาจะมาหาคุณ คนคนนี้เขาจะกลับมาหาคุณ พลังงานไพ่ดีมากๆ เขายังรู้สึกดีกับคุณ เขายังรักคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะบอกว่ารักคุณ คนที่มีประเด็นต่อกันกับคุณ เขาอยากจะมาบอกรักคุณ เขายังไม่ลืมคุณ เขาจะกลับมาคุณอย่างแน่นอนหกถ้วยกรกฎพิจิกมีน คนรักเก่ากลับคืนมา เขาจะกลับมา เขาอยากจะบอกว่าเขายังรักคุณนะคนคนนี้